ทีนี้ลองดูตัวอย่าง สามจุดสอง นะครับ ตัวนี้นักศึกษาดูจากในเอกสารของพวกเราประกอบได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ โจทย์เขาบอกว่าจงหารูปเชิงขั้ว และค่าหลักของ argument นะของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นะครับ มีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ลองมาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกนะครับ z เท่ากับหนึ่งบวก i นะครับ ต้องการหารูปเชิงขั้ว เราก็ต้องหา r แล้วก็หาเซตาซะก่อนนะครับ ในที่นี้ r นะก็คือค่าสัมบูรณ์ของตัว z นี่เองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ root x กำลังสองบวก y กำลังสองในที่นี้ x ของเราคือหนึ่งนะครับ y ของเราก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะมันหนึ่ง i นะครับ ดังนั้น y ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง ตัวนี้คิดเลขออกมาก็มีค่าเท่ากับ root สองนะครับ ทีนี้ตัวเซตานะเซตาหรือ argument ของ z เนี่ยนะครับอ่าเซตาตัวนี้พิจารณาแทนเซตาก่อนก็ได้นะเพราะว่าเราต้องหาค่า arctan ใช่ไหม เราก็มาดูที่แทนเซตาก่อนนะครับ แทนเซตานะครับเขาบอกว่ามีค่าเท่ากับ y ส่วน x y ของเราในที่นี้คือหนึ่งนะครับ x ของเราในที่นี้ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นในตัว arctan หรือว่าเซตาเนี่ยจึงเป็นไปได้สองค่านะครับ นั่นก็คือ พายส่วนสี่แล้วก็ห้าพายส่วนสี่นะครับ ทีนี้ถ้าหลายคนยังจำคงยังจำได้เนาะในพิกัดเชิงขั้วนะครับ มันหาเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม หาเซตาในพิกัดเชิงขั้วเนี่ยก็หาแบบนี้นะครับ และส่วนใหญ่ค่าเซตาที่ได้มันก็จะได้เป็นสองค่าแบบนี้นะครับ วิธีการดูก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมก็คือ เราก็พิจารณานะครับว่าถ้า y เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่งแล้วเราพลอตลงในระนาบสองมิติอย่างเงี้ยนะครับ x เป็นหนึ่งอยู่อย่างนี้ y เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอ่าจุดตัดตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งหนึ่งนะจุดหนึ่งหนึ่งถ้าเรามองหนึ่งหนึ่งนี้ว่าเป็นจำนวนเชิงซ้อนมันก็คือหนึ่งบวก i นะก็คือ z ในข้อหนึ่งของเรานั่นเองนะครับเนี่ยพอเราวาดในสองมิติในระนาบสองมิติแล้วเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่าจุดนี้มันอยู่ที่ควอดแรนต์ที่หนึ่งเห็นไหมซึ่งในควอดแรนต์ที่หนึ่งเนี่ยจุดเนี้ยมันก็จะต้องทำมุมเป็นพายส่วนสี่จะเป็นห้าพายส่วนสี่ไม่ได้เพราะว่าห้าพายส่วนสี่มันอยู่ในควอดแรนต์ที่สามนะครับเห็นไหมดังนั้นตรงเนี้ยเราก็สรุปว่าเซตานะครับมีค่าเท่ากับ พายส่วนสี่นั่นเอง อ่า นั้นตอนนี้ก็ได้ r นะครับได้เซตาแล้วก็เขียนรูปเชิงขั้วของ z ได้ละนะครับ ดังนั้นนะครับ รูปเชิงขั้วนะครับ ของ z นะครับ คืออ่าคือนะครับ z เท่ากับ root สอง cos พายส่วนสี่บวก i sin พายส่วนสี่ นะครับ อ่านี่คือรูปเชิงขั้วนะครับ ปกติแล้วรูปเชิงขั้วนะครับเวลาเราเขียนเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นเซตาธรรมดาเนาะเป็นเซตาที่สะดวกในการเขียนนะครับ ก็ก็ไม่จำเป็นต้องเขียนให้เป็นค่าหลักของ argument ก็ได้ นะก็เขียนเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ข้อนี้มันบังเอิญเนาะ argument หลัก ค่าหลักของ argument กับ argument ที่เราหาได้มันมีค่าเท่ากัน นะครับดังนั้นก็สรุปได้เลยว่า ไอตัวค่าหลักของ argument นะครับของ z มีค่าเท่ากับ pi ส่วนสี่ไปเลยนะครับ แน่นอนว่าสำหรับตัวนี้เนี่ย นะถ้าถ้าเราพิจารณา argument ทั่วไปเนาะมันก็จะมีค่าเท่ากับ pi ส่วนสี่ แล้วก็บวก สอง n pi นั่นเองนะครับ โดยที่ n ก็เป็นจำนวนนับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ